เพราะเราไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรนี่ เพราะเราไม่สนใจกับยศถาบรรดาศักดิ์อย่ามายุ่งกับเรานะ เราสนใจอย่างเดียวกับยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งเดียวก็คือหลักธรรมหลักวินัย นี่คือยศถาบรรดาศักดิ์ที่พระพุทธเจ้าประทานให้ พวกเราจนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่เจ้าฟ้าเจ้าคุณเจ้าพรหมเจ้าราชอะไร เข้าใจยัง พระพุทธเจ้านี่ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็คือศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่คือยศถาบรรดาศักดิ์ ผมกล่าวขอขมาพระคุณอาจารย์ด้วยนะ เพราะยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ใช่หรือมันเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะ ผมเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะเห็นไหมล่ะปีนั้นนะ ทำอะไรก็ไม่ผิดอยากจะทำอะไรผมก็ทำได้ เพราะว่าผมเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เห็นไหมล่ะ พวกเราก็พูดไม่ได้ เขามีลูกศิษย์มาก ลูกศิษย์เป็นนายพลนายพันนายหมื่นนายแสนนู่น เป็นผู้พิพากษานู่นเป็นทนายนู่น ห้างร้านใหญ่ๆนู่นเห็นไหมล่ะคุณหญิงคุณนายนู่น เราก็พูดไม่ได้ เราก็เป็นพระกระจอกงอกง่อย พระไม่มีบารมีมันก็พูดจริงนั่นเราก็ต้องยอมรับตัวนั้นแต่จะให้เราทิ้งธรรมทิ้งวินัยไป กราบเขาเป็นอาจารย์ไม่มีทาง เราไม่ต้องการให้พุทธศาสนาแตกแยกสามัคคีกัน เราไม่ต้องการเห็นศาสนาแตกแยกสามัคคีแตกนิกายแตกเหล่าแตกกอแตกคูแตกบา เราต้องการเห็นพระพุทธศาสนานี่นะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยวินัยเท่านั้น ไม่ได้แตกเหล่าแตกกอว่าอาจารย์รูปนี้ทำอย่างนี้อาจารย์รูปนี้ทำอย่างนี้ พวกเธอเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะมีความรับผิดชอบสำนึกใน อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่พระเมตตาของพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ส่วนมากมีแต่ปลอมบวช บวชมาเพื่อลาภสักการะไม่ได้บวชมาด้วยความเคารพนี่เป็นศาสดาเองเป็นครูเป็นบาเองเป็นผู้วิเศษเอง เห็นไหมนี่คือความเสื่อมของศาสนา ก็เราเป็นคนทำเสื่อมกับพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ทำเสื่อม ลองพระผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ออกมาที่เดี๋ยวนี้นะ พระราชพระพรหมพระธรรมพระอะไรออกมาที่เจ้าฟ้าเจ้าคุณออกมาที่รวมตัวกันตรงที่ธรรมที่วินัย นี่ศาสนานี่ฟื้นฟูเฟื่องฟูขึ้นมาได้แน่นอน ผลศรัทธาของอุบาสกาที่กำลังที่จะหดตัวลงไปหดตัวลงไปที่จะตกต่ำลงไปและ หดห้วนไปในที่สุดฟื้นคืนมาใหม่ได้ หน้าที่ไม่ใช่เหรอ นั่นถ้าบอกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ เป็นสิ่งที่ดี ก็ออกมาที่ พระโกนหัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมกราบขอมาพระคุณอาจารย์ด้วยนะ